กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ ปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ฝั่งธนบุรีเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้จะพาไปชมกันนะครับว่ากรุงเทพมหานครมีวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำหลากและน้ำเหนือในพื้นที่ฝั่งธนบุรีอย่างไรบ้าง ติดตามในภารกิจพิชิตน้ำครับ
เนื่องจากพื้นที่ใต้คลองภาษีเจริญเป็นพื้นที่ซึ่งต้องรับน้ำทั้งสองด้าน ทั้งน้ำหลากจากภายนอกพื้นที่ และน้ำเหนือที่ไหลผ่านเข้าพื้นที่ฝั่งธนบุรี ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อระบายออกสู่ทะเล เมื่อต้องรับมวลน้ำขนาดใหญ่พร้อมๆกัน จึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรุงเทพมหานครได้มีการวางแผนจัดการน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้สอดคล้องกับโครงการแก้มลิงคลองมหาชัย คลองสนามชัย โดยเร่งระบายน้ำลงสู่พื้นที่แก้มลิงให้เร็วที่สุด โดยใช้วิธีแบ่งปริมาณน้ำให้ระบายไปตามคลองระบายน้ำต่างๆในพื้นที่ รวมถึงแหล่งเก็บชะลอน้ำตามประสิทธิภาพที่มีอยู่เดิม เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณน้ำหลากโดยระยะแรกได้ทำการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำทางด้านใต้ของคลองภาษีเจริญ ด้วยการปรับปรุงสถานีสูบน้ำและก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อป้องกันการกัดเซาะและป้องกันการพังทลายของขอบตลิ่ง พร้อมกับการขุดลอกคูคลอง เพื่อให้น้ำระบายได้สะดวกยิ่งขึ้นระยะที่สองได้ทำการปรับปรุงระบบระบายน้ำด้านเหนือของคลองภาษีเจริญ ช่วงคลองมหาสวัสดิ์ไปจนถึงคลองภาษีเจริญ ด้วยการสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กระยะที่สามทำการขุดลอกคลองเพื่อปรับปรุงระบบระบายน้ำด้านใต้คลองบางกอกใหญ่ คลองด่าน และคลองสนามชัย ระยะที่สี่ทำการก่อสร้างสถานีสูบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำท่วมขังในฤดูน้ำหลาก พร้อมสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กด้านใต้คลองดาวคะนอง
ถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะนำวิธีการต่างๆมาบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ฝั่งธนบุรีก็ยังเกิดปัญหาน้ำท่วมขังอยู่บ่อยครั้งนะครับ นี่จะเป็นที่มาของโครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำครับ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในครั้งหน้า และคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ สี่ ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้ก็หมดเวลาของภารกิจพิชิตน้ำแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร